ดวงอาทิตย์ของเราในใหญ่จนน่าเหลือเชื่อ อยากได้หลักฐานเหรอ เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดในระบบสุริยะคือมวลของดวงอาทิตย์ พูดให้เจาะลงไปก็คือไฮโดรเจนและฮีเลียมที่ประกอบขึ้นเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนที่เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ คือมวลส่วนมากของดาวเคราะห์ที่เหลืออีก แปด ดวง ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ร้อนกว่าพื้นผิวของมันเองซะอีก อุณหภูมิของพื้นผิวสูงถึง ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงขึ้นไปสูงกว่านั้นเป็นล้านองศา ดาวศุกร์เป็นเจ้าแห่งภูเขาไฟ ดาวดวงนี้มีภูเขาไฟหลักๆถึงราว หนึ่งพันหกร้อย ลูก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในจำนวนนั้นเคยปะทุหรือเปล่า มหาสมุทรบนดาวพฤหัสใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรใดๆในระบบสุริยะเลย แต่ไม่เหมือนมหาสมุทรบนโลกที่นั่นไม่ได้ประกอบด้วยน้ำ แต่ว่าเป็นไฮโดรเจนธาตุโลหะ ความลึกของมหาสมุทรนั้นชวนตะลึงถึง สี่หมื่น กิโลเมตร นั่นเกือบจะเท่าเส้นรอบวงของโลกเลย ด้วยการมีเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ดวงจันทร์จึงเป็นดาวบริวารที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ในระบบสุริยะ รองจากแกนีมีด คาเลสโต และไอโอของดาวพฤหัส กับไททันของดาวเสาร์ กาแล็กซีทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาจะปะทะเข้าหากันในอีก สามจุดเจ็ดห้า พันล้านปี ทั้งสองจะขยับเข้าหากันในความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เมื่อทั้งสองปะทะกันแล้วก็จะก่อให้เกิดกาแล็กซีรูปไข่ขนาดมหึมา แต่ฉันคงไม่อยู่ถึงตอนนั้นหรอก ดาวพุธมีอายุไม่กี่พันล้านปี ในปี สองพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบปรากฏการณ์แปลกประหลาดบางอย่างบนพื้นผิวของดาวที่แสดงให้เห็นว่าดาวกำลังหดเล็กลง หลังจากการค้นคว้าเพิ่มขึ้น พวกเขาจึงพบว่าดาวพุธยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการในการเย็นตัวลงเลย นักบินอวกาศอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องนี้ พวกเขาจึงต้องเข้มงวดกับตารางการออกกำลังอย่างน้อย สอง ชั่วโมงในทุกๆวัน ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองในอัตราที่ไม่รีบไม่ร้อนเลย การหมุนรอบตัวเองของมันกินเวลา สองร้อยสี่สิบสาม วันบนโลก และใช้เวลาน้อยกว่า สองร้อยยี่สิบห้า วันนิดหน่อยเพื่อจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ นั่นหมายความว่า หนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่า หนึ่ง ปี คุณเห็นสุริยุปราคาได้ เพราะแม้ดวงจันทร์จะเล็กกว่าดวงอาทิตย์ สี่ร้อย เท่า แต่ก็อยู่ใกล้โลกมากกว่า สี่ร้อย เท่าด้วย ดังนั้นจึงเป็นตำแหน่งที่เหมาะอย่างยิ่งในการขวางแสงของดวงอาทิตย์ แต่ในอีก ห้าสิบ ล้านปี ซึ่งฉันคงไม่อยู่ถึงตอนนั้น ดวงจันทร์จะไม่สามารถกั้นแสงจากดวงอาทิตย์ได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไป เพราะดาวบริวารนี้จะเปลี่ยนวงโคจรไปแล้ว ภูเขาที่สูงที่สุดในระบบสุริยะคือภูเขาโอลิมปัสบนดาวอังคาร ที่นั่นสูงกว่าเขาเอเวอเรสต์บนโลกถึง สาม เท่าจากระดับน้ำทะเล ถ้าคุณยืนอยู่บนยอดเขาโอลิมปัส คุณจะไม่คิดเลยว่าคุณกำลังยืนอยู่บนเขา เนินลาดบนนั้นจะถูกอำพรางไว้ด้วยสันฐานทรงโค้งของตัวดาวเอง ชุดนักบินอวกาศของนาซ่าแบบเต็มตัวใช้เงินมหาศาลถึง สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ใช่ ฉันเชื่อแบบนั้นนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินมหาศาลนั้นก็คือตัวอุปกรณ์ควบคุมและส่วนเป้หลังใส่ของ นักดาราศาสตร์พบแหล่งน้ำขนาดใหญ่มหึมาในอวกาศ ซึ่งเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยตรวจพบมา แต่แย่เหลือเกินที่มันอยู่ไกลที่สุดเช่นกัน ห่างไปตั้ง สิบสอง พันล้านปีแสงจากเรา ไอระเหยของน้ำที่ก้อนเมฆอุ้มไว้มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรบนโลกรวมกันถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านล้านเท่า อวกาศไม่น่าจะเป็นสีดำ บนนั้นมีดาวอยู่ทุกหนแห่ง ดาวเหล่านั้นไม่ส่องแสงสว่างให้ทุกสิ่งที่อยู่รอบๆหรอกหรอ คุณจะไม่เห็นดาวทุกแห่งที่มองขึ้นไป เพราะบางดวงจะอยู่ได้ไม่นานพอกว่าแสงจะเดินทางมาถึงโลก มองเห็นแวบแรกในดวงจันทร์ดูเหมือนจะใหญ่เท่าดวงอาทิตย์ แต่นั่นเป็นแค่ภาพลวงตา ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าดาวบริวารนั้นถึง สี่ร้อย เท่า และยังอยู่ห่างจากเรามากกว่าดวงจันทร์ สี่ร้อย เท่าด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่วัตถุในอวกาศเหล่านี้ดูเหมือนมีขนาดเท่ากันนั่นเอง ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ที่มีชื่อว่าแพน แล้วก็ยังหน้าตาเหมือนอาหารอิตาเลียนด้วย ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ สามสิบสอง กิโลเมตร และทำหน้าที่เหมือนคนต้อนแกะที่ทำให้วงแหวนของดาวเสาร์ยังคงอยู่ ดวงจันทร์นั้นช่วยกำจัดพื้นที่ว่างๆ ระหว่างวงแหวนที่รู้จักกันในชื่อ ช่องว่างเอนเคอร์ และช่วยให้อนุภาคของวงแหวนเป็นอิสระอยู่ได้ ดาวทุกดวงในระบบสุริยะจะนำมาวางในระยะห่างระหว่างดวงจันทร์ถึงโลกได้พอดี โดยที่ยังมีระยะห่างเหลือเล็กน้อยด้วย แต่ก็ยังมีข้อเท็จจริงที่น่าตื่นตาตื่นใจอื่นๆให้เรียนรู้กันอีก มาเริ่มกันที่ วงแหวนของดาวเสาร์นั้นบางมากเมื่อเทียบกับขนาด ถ้าคุณเทียบอัตราส่วนกับดาวที่กว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร วงแหวนนั้นจะบางกว่าใบมีดโกนถึง หนึ่งหมื่น เท่าเลย ดาวพุธมีอายุไม่กี่พันล้านปี ในปี สองพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างบนพื้นผิวของดาว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าดาวกำลังเล็กลง หลังจากศึกษามากขึ้น พวกเขาจึงพบว่าดาวพุธยังไม่สิ้นสุดขั้นตอนการเย็นตัวลงเลย ถึงดาวศุกร์จะเป็นดาวที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเรา แต่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอก ที่นั่นมีเกล็ดหิมะเหล็กและฝนกรดด้วย ไม่ใช่จุดแวะพักร้อนที่ดีนัก หนึ่งวันบนดาวยูเรนัสมีแค่ สิบเจ็ด ชั่วโมง สิบสี่ นาทีและ ยี่สิบสี่ วินาที แต่ต้องพูดเรื่องนี้ ดาวหมุนในสภาวะเอียง เก้าสิบแปด องศา และนั่นก็ทำให้เกิดฤดูก๊าซมหาศาลที่ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีบนโลก ดาวอังคารมีดวงจันทร์สองดวง โฟบอส และเดมอส ในอีก สามสิบถึงห้าสิบ ล้านปีข้างหน้า แรงโน้มถ่วงของดาวอังคารจะดึงเอาโฟบอสออกไป และก็มีแนวโน้มจะเกิดวงแหวนรอบดวงดาว หากไม่มีแรงโน้มถ่วงในอวกาศ โลกจะไม่สามารถยึดดวงจันทร์ไว้ใกล้ตัวได้ ดาวเคราะห์และดวงดาวทั้งหมดจะลอยไปมาข้ามจักรวาลได้อย่างอิสระแล้วก็ชนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงในเวลาอันสั้น แรงโน้มถ่วงมันอาจมีอยู่เล็กน้อย แต่มันไม่เคยขาด นั่นคือกฎของมัน สำหรับนักบินอวกาศและสถานี ไอ เอส เอส แรงโน้มถ่วงของโลกที่อยู่ในวงโคจรมีน้อยกว่าที่พื้นดินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสร้างแท่นสูง สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งมันคือความสูงของสถานี ไอ เอส เอส ที่อยู่เหนือโลก และลองโยนก้อนหินจากบนนั้นลงมา ก้อนหินจะร่วงลงมาแบบเดียวกับที่มันร่วงจากระเบียงของคุณ
ระบบสุริยะมีอายุ สี่จุดหก พันล้านปี แก่สุดๆ นี่คือผู้อาวุโสเลย นักวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปนี้หลังจากที่พวกเขาศึกษาวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่พวกเขาจะหาได้ และแน่นอนว่านั่นคืออุกกาบาต บางทีคุณคงเคยได้ยินเรื่องก๊าซมีเทน ก๊าซที่เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติอย่างภูเขาไฟระเบิด และวัว นั่นแหละก๊าซชนิดนี้ไม่เพียงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศดาวอังคาร แต่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์สับสนอย่างไม่รู้จบ เรื่องของเรื่องก็คือปริมาณของก๊าซมีเทนบนดาวอังคารเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด และนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าก๊าซชนิดนี้มาจากไหน หรือจะมีวัวอยู่บนดาวอังคาร โลกอาจไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีแผ่นเปลือกโลกที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด นักดาราศาสตร์ตรวจพบพื้นดินบางส่วนที่ดูคล้ายหน้าผาบนดาวพุธ ถ้าเป็นแบบนั้นการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกก็อธิบายการหดตัวอย่างรวดเร็วของดาวพุธได้ ในหนังไซไฟเกี่ยวกับอวกาศส่วนใหญ่ ตัวละครหลักที่เข้าไปในวงแหวนดาวเคราะห์น้อย จะต้องหลบหลีกก้อนหินจำนวนนับไม่ถ้วนที่พยายามจะทำลายยานอวกาศ ต้องขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง เรื่องนั้นไม่เป็นความจริง วงแหวนดาวเคราะห์น้อยเพียงหนึ่งเดียวที่นักดาราศาสตร์รู้จักอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส ที่นั่นมีดาวเคราะห์นับพันดวง แต่อยู่ห่างกันมากเสียจนโอกาสที่จะปะทะกับอะไรก็ตามแทบไม่มี คุณทำลายจินตนาการหมดเลย ขอโทษด้วยนะ วงโคจรของดาวเนปจูนตรงแถบไคเปอร์ที่ยังคงเป็นปริศนานั้นที่นั่นเต็มไปด้วยวัตถุที่เป็นน้ำแข็งขนาดใหญ่ ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ชวนให้น่าสงสัยที่สุดก็คือรูปแบบของสิ่งเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายรูปแบบของการเคลื่อนที่ของมันได้ คำอธิบายเดียวคือดาวเนปจูนอาจซ่อนดาวเคราะห์ขนาดใหญ่อีกดวงหนึ่งจากสายตาของเราไว้ ดาวเคราะห์ในนามสมมุติฐานนี้ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เก้า แล้วเรากำลังรอจนกว่าจะได้รับคำยืนยันว่ามีอยู่จริงหรือไม่ จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดีคือพายุขนาดใหญ่ที่โหมกระหน่ำเป็นเวลาอย่างน้อย สี่ร้อย ปีแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อมันถูกค้นพบเป็นครั้งแรก มันมีขนาดใหญ่เป็นสามเท่าของโลกของเรา ระยะไกลที่สุดที่เรามองเห็นอวกาศได้ในทุกวันนี้คือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านปีแสง กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลใช้เวลาถึง สิบ ปีในการบันทึกรูปให้ได้ไกลขนาดนั้น คาดว่าเอกภพมีอายุ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปี แต่ก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ก็อาจมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านปีแสง แต่นั่นแค่ที่เรามองเห็นได้เท่านั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีอวกาศเป็นล้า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 นปีแสง ซึ่งเกินขอบเขตของเอกภพที่มองเห็นได้ คาดว่าดาวหางมาจากระบบสุริยะจากเมฆออส ซึ่งคือชั้นเมฆที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ห่างจากเราราว สองพัน เท่า เมื่อเทียบกับระยะทางจากโลกไปยังดวงอาทิตย์ การเดินทางไปยังดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด นอกเหนือจากดวงอาทิตย์จะใช้เวลาเดินทางด้วยเครื่องบินพาณิชย์ ห้า ล้านปี นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าเที่ยวบินยาว จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งแสน ปี ในการเดินทางจากปลายด้านหนึ่งของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราไปยังอีกด้านหนึ่งด้วยความเร็วแสง ถ้าเดินทางโดยเครื่องบินมันจะมีจำนวนเลขศูนย์ที่มากเกินกว่าจะใส่ในหน้าจอเดียวได้